ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จากทีแอล บาย ซึโยอิ
รองณัฏฐ์สุดทนค่ะแฉความจริงเล่านาทีบุกยึดปราสาทคนาเป็นของไทยและตนเองก็เป็นคนสุดท้ายที่ได้เหยียบ รองแม่ทัพภาค 2 แฉความจริงตนเองในสมัยเป็นทหารพรานบุกยึดปราสาทคนาขับไล่เขมรออกจากพื้นที่แต่หลังจากนั้นต้องถามแม่ทัพภาคที่ 2สืบเนื่องมาจากที่มีการเปิดเผยในโลกโซเชียลนะคะว่าปราสาทคนาถูกเขมรเข้าไปยึดครองตั้งบังเกอร์ปืนกลแถมยังมีบันไดไม้จากฝั่งเขมรเชื่อมไปที่ตัวปราสาทจนทำให้คนไทยเกิดความไม่สบายใจค่ะจนกระทั่งพลโทวีรยุทธ์รักศิลป์แม่ทัพภาคที่ 2 ได้ออกมาเปิดเผยเมื่อวันที่ 4 ตุลาคม 68 ค่ะว่าปราสาทคนาที่ตั้งอยู่บนพื้นที่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ที่กำลังเป็นข้อพิพาทหลายคนเกิดความเป็นห่วงว่าจะถูกฝั่งกัมพูชายึดครองว่าปราสาทคนาตั้งอยู่บริเวณแนวชายแดนตอนนี้บริเวณปราสาทคนาเป็นพื้นที่สำรวจร่วมหรือจัดทำหลักเขตแดนโดยตอนนี้ทหารฝั่งไทยและฝั่งกัมพูชาต่างอยู่กันในพื้นที่ของตัวเองและยืนยันว่าตัวปราสาทยังไม่มีใครยึดครองนอกจากนี้บริเวณแนวใกล้กับตัวปราสาทยังเป็นพื้นที่ต้องเก็บกู้ทุ่นระเบิดซึ่งการให้สัมภาษณ์ครั้งนั้นก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยเกิดความไม่สบายใจเข้าไปใหญ่ค่ะเพราะชัดเจนว่าปราสาทคนานั้นเป็นของประเทศไทยอยู่ในพื้นที่ประเทศไทยแต่ว่าทำไมแม่ทัพภาคที่ 2 กลับบอกว่าไม่ได้เป็นของใครได้อย่างไรล่าสุดวันที่ 9 ตุลาคม 68 ค่ะทางด้านของพลตรีณัฐศรีอินทร์รองแม่ทัพภาคที่ 2 ก็ออกมาเปิดเผยความจริงผ่านสื่อเป็นครั้งแรกเรียกได้ว่าทำเอาอึ้งไปเลยค่ะเพราะว่ารองณัฐเนี่ยก็พูดชัดเจนนะคะว่าตอนนั้นเนี่ยสมัยที่เป็นทหารพรานอยู่ก็ได้บุกขับไล่เขมรออกจากปราสาทคนาไปแล้วอีกทั้งยังมีการสร้างถนนขึ้นไปที่ปราสาทพร้อมย้ำว่าปราสาทคนาเป็นของไทยลองไปดูคลิปกันสักหน่อยดีกว่าค่ะ
เนาะ
อย่างคณาแล้วครับภาษาคณาท่านเคยไปไหมสมัยท่านเคยอยู่ในพื้นที่อะไร
ครับ ผมน่าจะเป็นคนเดินไปเหยียบปราสาทคนาคนสุดท้าย นะผมเป็นคนเอากำลัง ทหารพรานสมัยนั้นเข้าตีผลักดันทหารกัมพูชาที่ปราสาทคนาเนาะสมัยปี54นะแต่รายละเอียดเนี่ย ผมจะขออนุญาตไม่พูดเพราะว่าท่านแม่ทัพท่านได้ชี้แจงไปแล้วเดี๋ยวในรายละเอียดอื่นๆแม่ทัพท่านก็จะชี้แจงไปอีกทีหนึ่งแต่ว่าเป็นตัดเส้นทางไปที่ปราสาทคนาก็ผมนั่นแหละเป็นคนตัดเข้าไปนะแล้วก็ไปวางฐานอะไรต่างๆอยู่นะครับ
ในเมื่อรองแม่ทัพภาค 2 ออกมาพูดแบบนี้ก็ต้องมาจับตาดูทางด้านของแม่ทัพภาคที่ 2 นะคะว่าจะออกมาเคลื่อนไหวในประเด็นนี้อย่างไรต่อไปค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง 220 บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน 2568 รับส่วนลด 20%เหลือเพียง 198 บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ Line ID @chapsi.store หรือโทร 0942369493